ราศีตุลนะคะในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะเจออุปสรรคมากๆเลยนะคะตัวเราเองก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยด้วยแหละเหนื่อยที่จะต้องคอยประคองหรือว่าคอยที่จัดการปัญหาต่างๆนะคะในเดือนนี้เนี่ยอยากจะให้ชาวราศีตุลเนี่ยอดทนเอาไว้มากๆเลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะในเดือนนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะมีคนหยิบยื่นงานใหม่ๆนะคะมาให้กับเราได้ลองทำหรือว่าได้จับงานใหม่ๆหรือว่าได้ทำธุรกิจใหม่ๆได้เช่นกันนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้กับตัวเองนะในเดือนนี้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะในการเงินในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะดึงเงินเก็บของเรามาใช้จ่ายก่อนนะแต่ในช่วงกลางๆเดือนจนถึงสิ้นเดือนนะคะเราก็สามารถที่จะเก็บเงินคืนเงินเก็บของเราได้เช่นกันนะคะในภาพรวมของการเงินของเราในเดือนนี้เนี่ยถือว่ายังประคับประคองไปได้อยู่นะอาจจะมีแบบว่าใช้จ่ายในส่วนที่เราอยากได้หรือว่าในส่วนที่เราจำเป็นนะคะดังนั้นเนี่ย ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะคะการเงินจะค่อนข้างดีขึ้นหรือว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะในเรื่องของความรักของคนโสดนะคะ มีโอกาสที่เราจะเจอคนถูกใจโอกาสนั้นนะคะก็จะแบบว่าเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้แบบว่า คิดเอาไว้ว่าเรากับเขาจะเข้ากันได้หรือว่าไม่ได้แบบไม่ตรงสเปคเราเลยนะคะแต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ support แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า take care เราใส่ใจเรามากๆเลยนะส่วนในกรณีของคนมีคนคุยนะคะมีโอกาสที่เรากับคนคุยอยู่เนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์นะกลายเป็นคนรักนะคะในเดือนนี้นะความรักของคนมีคู่นะคะตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยหรือว่ามีข้อตกลงบางอย่างระหว่างเรากับคนรักที่คนรักอะทำให้เราไม่ได้นะคะจนทำให้เรารู้สึกผิดหวังในจุดๆนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีตุลอย่าไปคาดหวังในความรักมากจนเกินไปนะคะ ตัวคนรักอาจจะแบบไม่ว่างหรือว่าอาจจะลืมหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดปัญหานั้นนะคะก็อยากให้เราอะทำความเข้าใจหรือว่าลองขอเหตุผลจากเขาดูก่อนก็ได้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเราพอเรารู้เหตุผลเราก็จะได้แบบว่า สบายใจนิดนึงว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงลืมหรือว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงทำให้เราไม่ได้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระวังเรื่องของน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ